รายการภาษาอังกฤษมีทริคก็คลิกได้ เป็นรายการที่ช่วยเพิ่มพูนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเพื่อการทำงานของคุณให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเราในรายการภาษาอังกฤษมีทริคก็คลิกได้ Podcast ที่จะทำให้ภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ วันนี้อยู่กับเอสาธยาไกรขุนทศ
และปาล์มเลวีวงศ์ครับ
episode แรกของเรานะคะ เราจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับคำศัพท์บางคำในโรงแรม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีหลากหลายมากมาย เราได้ยินกันบ่อยๆแต่ก็ไม่เข้าใจสักทีค่ะ ว่ามันแปลว่าอะไรกันบ้างค่ะพี่ปาล์ม
ส่วนวันนี้ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ เพราะว่าผมจะมีทริคการจำคำศัพท์แล้วก็การออกเสียงมาฝากทุกคนด้วยครับ ฟังกันง่ายๆ ฟังไปด้วยกัน ได้ความรู้พกติดตัวกลับไปด้วย แล้วเราก็จะรู้ว่าภาษาอังกฤษมีทริคก็คลิกได้จริงๆครับ
ยอดเยี่ยมค่ะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ มาคลายความสับสนที่เกิดขึ้น งงกันตั้งแต่เข้าถึงโรงแรมเลยก็คือ เราไม่รู้ว่าตอนพักตอนที่เราจะจองห้องพักเนี่ย มันมีห้องหลากหลายประเภทมาก งงกันตั้งแต่ว่าแต่ละประเภทต่างกันยังไงเลยค่ะพี่ปาล์ม
แบ่งง่ายๆเลยครับเราจะไม่ต้องงงกันอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่าห้องพักเนี่ยมีมาตรฐานอยู่ สอง แบบเท่านั้นเองครับ แบบแรกก็คือตามจำนวนแขกที่เข้าพัก และอีกแบบหนึ่งก็คือตามจำนวนเตียงหรือว่าขนาดนั่นเอง แบบแรกนะครับ ห้องพักที่แบ่งตามจำนวนแขก แบ่งเป็น สี่ อย่างง่ายๆครับจำกันง่ายๆเลยครับ
ค่ะ
แบบแรกเรียกว่า Single ครับ
อืม ที่แปลว่าโสด
แปว
<laughs> คือไปพักคนเดียว
อ่าไปพักคนเดียว หรือว่าเป็นห้องพักสำหรับหนึ่งคน มีเตียงนอนหนึ่งเตียงเท่านั้นเองครับ
อืม
ก็เหมาะสำหรับคนโสดจริงๆนั่นแหละครับ
ค่ะ <chuckles>
นะครับ แล้วก็แบบที่สองครับคือ double นะครับ ซึ่งแปลว่าสอง หรือห้องนอนสำหรับแขกสองคนครับ อาจจะมีเตียงนอนหนึ่งเตียงหรือมากกว่าหนึ่งเตียงก็ได้ แต่ว่าไซส์ของห้องเนี่ยจะเหมาะกับแค่คนสองคนเท่านั้นเอง
อืม
อีกแบบหนึ่งก็คือ triple ครับ เริ่มไม่คุ้นแล้วใช่ไหมครับ เราไม่ค่อยได้ยินคำนี้แล้วครับ
อืม
เพราะว่าเหมาะสำหรับคน
ค่ะ
สาม คน ส่วนมากแล้วก็คือเขาจะขายห้อง double แล้วก็ให้เพิ่มเตียงเสริมนั่นเองนะครับ เตียงเสริมภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
อ๋อ
extra bed
อ๋อ ค่ะ
ห้องแบบ triple นะครับก็คือเป็นห้องนอนสำหรับแขก สาม คน
อืม
จะมีเตียงนอนใหญ่ หนึ่ง เตียง แล้วก็แยกออกไปอีก หนึ่ง เตียงก็ได้ครับ
อืม
และอีกแบบหนึ่งยิ่งไม่คุ้นเข้าไปใหญ่เลยครับ ออกเสียงว่า
อืม
quadruple นะครับ
เดี๋ยว ๆ ๆ ขอ ขออีกทีหนึ่งนะคะ
quadruple ครับ
อา คือ
เป็นสำหรับ
Triple ก็งงแล้วเมื่อกี้
ถูกต้องครับ triple คือสาม
เจออันนี้เข้าไป ค่ะ
quadruple ก็คือ สี่ นั่นเองนะครับ ห้องนอนเหมาะสำหรับแขก สี่ คน
อา
โดยมากแล้วก็จะเป็นเตียง double ถึง สอง เตียงอยู่ในห้องเดียวกันเลยครับ
อ๋อ นี่นะคะ นี่ก็คือเป็นการพักแบบจำนวนคนพักนะคะ ทีนี้ห้องพักแบบที่แยกตามประเภทของขนาดเตียงแบบนี้
ก็จะมีเหมือนกันครับ เราก็จะแบ่งออกเป็นแบบแรกนะครับ ก็คือ Queen Queen ก็แปลว่าราชินี
อา
อ่าก็จะ ก็จะเป็นเตียงขนาด ห้า ฟุต เวลาเราไปซื้อเตียงเราก็จะเลือกเตียงขนาด
อืม
ห้า ฟุต หรือว่าหก
ค่ะ
ฟุต แบบนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ห้า ฟุตคือ Queen size ครับ พักได้ไม่เกิน สอง คนนะครับ เหมาะสำหรับคนที่สนิทกันหน่อย ใกล้ชิดกันหน่อย
เพราะว่าเตียงมันเล็กนิดหนึ่งไง
ใช่มันอาจจะแบบ
อืม
ไหล่ใกล้ชิดกันนิดนึง จะต้องมี
เออ
intimate touch <laughs>
เออ ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานนี่อาจจะเขิน ๆนิดหนึ่ง
เขินๆ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นจะเหมาะกับคู่รักหรือพี่น้องครับ
ค่ะ อืม
อีกแบบหนึ่งถ้าแบบไม่ใช่ queen size มี queen แล้วก็ต้องมี
King
king size ก็คือเตียงขนาด หก ฟุตครับสำหรับแขกพักได้ไม่เกิน สอง คนเหมือนกัน เตียงขนาด king size ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าราชา
ค่ะ
หมดห่วงได้เลยครับ จะปีนป่ายขนาดไหนก็เต็มที่กันได้เลยครับ
มัน มันใหญ่โตขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ?
มันใหญ่โตขนาดนั้นเลยครับ
<laughs>
คือเราสามารถนอนอัดได้ถึง สาม คนไหล่ชนไหล่กันทีเดียวเลยครับ
โอ้โฮค่ะ
อีกแบบหนึ่งก็คือ twin
อืม ที่แปลว่าฝาแฝด อย่างเงี้ยเหรอคะ?
หรือแปลว่าคู่กันนั่นเอง เป็นห้องพักที่มีเตียงนอนขนาดเล็ก
อ๋อ
สอง เตียงครับ
ค่ะ
ขนาดประมาณเตียงเดี่ยวก็คือ สามจุดห้า ฟุต
อืม
เหมาะสำหรับแขกพักได้ไม่เกิน สอง คนต่อห้องครับ
อืม
ห้องนี้จะเหมาะกับเพื่อนที่ไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ จะ
อันนี้เหมาะกับเพื่อนร่วมงานไง
อ่าใช่
ไปทำงานด้วยกัน แต่อยากอยู่ห้องเดียวกัน
เราไม่ควรไปนอนเราไม่ควรไปนอน king size หรือว่า
หรือ Queen size ที่
<laughs> queen size
กระทบไหล่ขนาดนั้นน่ะนะคะ
ถูกต้องครับ จะเหมาะกับการนอนห้องเดียวกันแต่แยกเตียงกันนั่นเอง เน้นความเป็นส่วนตัวครับ
ค่ะ
อีกแบบหนึ่งเราจะไม่ค่อยคุ้นไม่ค่อยได้ยินครับคือ
นั่นก็คือ
double double
คือ สอง ดับเบิลเลยทีเดียว
double แรกเนี่ยเป็นคำขยายของ double หลังนะครับ double แรกก็คือคู่ double หลังก็คือชนิดของ double เพราะฉะนั้นเป็น double สองอันอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
เป็นห้องพักที่มีเตียงนอนขนาดใหญ่ ระดับ queen size ถึง สอง เตียงอยู่ในห้อง
ก็คือ ห้า ฟุต สอง เตียงอยู่ในห้อง
ห้อง double double เนี่ยจะเหมาะสำหรับแขกมากกว่า สอง คนครับ ลักษณะห้องเหมาะกับการไปเป็นหมู่คณะเลย ไปกันหลายๆ
อืม
คน
ค่ะ
อยู่ห้องเดียวกันห้องนี้เลยครับ
อืม อืม อาจจะเป็นครอบครัวก็ได้เนาะ คุณพ่อคุณแม่คุณลูกอาจจะอยากนอนสบายหน่อย
อะไรแบบนั้น
แต่ว่าอยากอยู่ในห้องเดียวกัน
ใช่ ใช่ครับ เห็นหน้ากันหมดเลยนะครับทำอะไรเห็นกันหมด
ค่ะ
แล้วก็อีกแบบหนึ่งครับสตูดิโอ
อืม
เป็นห้องพักนะครับ หรือออกเสียงว่าสตูดิโอนะครับ
อืม
ห้องพักขนาดเล็ก จะมีขนาดเตียงเป็นแบบขนาดกลาง
อืม
หรืออาจจะเป็นบางที่ไม่มีเตียงเข้าไปงง เอ๊ะ นอนตรงไหน เห็นแต่โซฟาอา
เออเห็นแต่โซฟา
เพราะมันเป็นโซฟาแบบปรับนอนได้ครับ
อ๋อ
สมมุติว่าเราไปเที่ยวใช่ไหมครับ เราไปห้องแบบนี้เนี่ย เราเข้าไปปุ๊บ เราไปวาง เราไป relax เสร็จเราออกไปทำกิจกรรมด้านนอก กลับมาอีกทีนึงประมาณหกโมงเย็น โซฟาที่เราเห็นอยู่จะแปรสภาพกลายเป็นเตียงโดยเจ้าหน้าที่ของโรงแรมจะมาจัดการให้
อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ถึงเวลานอน มันก็จะมี สเปซ ให้เราได้ทำกิจกรรมอย่างอื่น
ถูกต้อง
ได้ยืดแข้งยืดขามากขึ้นอย่างงี้อืม
ถูกต้องครับก็เหมาะกับการไปชิลๆคนเดียว
ค่ะ
Roam alone
อืม
ไปแบบแต่งตัวสบายๆ ไม่กว้างไปไม่เหงาเกินไป แต่ก็ยังมีความสะดวกสบายแบบโรงแรมอยู่นั่นเองครับ
อืม แถมจะมีห้องครัวเล็ก ๆ ให้เราได้ทำนั่นทำนี่ ต้มมาม่า อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะคะ
อาแบบนั้นได้ แบบนั้นได้ แต่คงไม่ถึงขนาดบาร์บีคิว
เออ อันนั้นก็จะเวอร์ไปนิดหนึ่งนะคะ
นะครับ ครับผม
แล้วถ้าเราอยากจะพักแบบหรู ๆ บ้างล่ะคะ แบบที่เคยเห็นว่าเขามีแบบห้องนอนแยกกับห้องนั่งเล่นด้วย อย่างเงี้ย อยากจะบอกเจ้าหน้าที่เขาว่ายังไงดี อยากได้ห้องแบบนี้
เว เวลาที่เราไปนะครับ เราอาจจะลองใช้วิธีลองไปบอกเขาว่าเราอยากไปพักห้องสวีตครับ
ห้องอะไรนะคะ ห้องสวีต
ห้องสวีทครับ ห้องสวีทไม่เหมือนห้องสวีทที่แปลว่าหวานใจอย่างนี้นะครับ
อืม
ห้องห้องสวีทเนี่ยสะกดภาษาอังกฤษก็คือ
อ๋อ
S U I T E ซึ่งแปลว่าห้องแบบหรูนะครับ เป็นห้องพักที่มีห้องนอนแยกออกมาจากห้องนั่งเล่นอย่างชัดเจนนั่นเอง
อ๋อ เสียงสั้น ๆ คือ suite อย่างงี้
ถูกต้อง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะได้ยินคนออกเสียงคำนี้ว่าสูตร
อืม อืม เพราะมันสะกดคล้าย ๆ กับเสื้อสูท อย่างงี้
ถูกต้องครับ แล้วมันก็จะมีเจ้าหน้าที่โรงโรงแรมก็จะบอกเราว่า
ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าอยากจะไปดูห้องสูทของเราไหม
คือมีเสื้อสูทเต็มไปหมดเลย งงกันเข้าไปใหญ่
<laughs> เราก็จะดูว่าเราจะใส่สูทตัวไหนดีนะครับ
ไม่ใช่ จริง ๆ แล้วมันคือห้องสวีตนั่นเองนะคะ
<laughs> คุณเอ๊เคยไปพักไหมครับ
เคยไปค่ะ แล้วก็ประทับใจกับความยิ่งใหญ่ของห้องนี้มากเลยนะคะ เพราะว่ามันก็อย่างที่บอกไปว่าเขาแยกห้องนอนกับห้องนั่งเล่นชัดเจน
ใช่
มีความรู้สึกเหมือนอยู่อย่างราชา นาน ๆทีสักคืนหนึ่งก็ยังดี
อา ผมก็เคยไปนะครับแต่ไม่ใช่โรงแรมนะครับ
อืม
เป็นโรงพยาบาลแทน
โรงพยาบาลแบบสวีตนะคะ
มีครับเดี๋ยวนี้มีแล้วนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยก็ทำห้องพักเนี่ยใกล้เคียงกันกับอ่าโรงแรมแล้วนะครับ เพื่อความสะดวกสบายของคนไข้
อ๋อ ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประเภทนะคะที่หรูหรา และที่สำคัญเนี่ยมันจะมีอีกแบบห้องแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่า Connecting Room ด้วย
อาห้องแบบนี้นะครับก็คือเป็นห้องที่เหมาะกับครอบครัวที่ต้องการพักแบบแยกออกจากกันอย่างสิ้นเชิง แต่ว่ามีประตูที่เชื่อมถึงกันได้โดยไม่ต้องเดินออกไปนอกห้องนั่นเอง
อ๋อ
เราเรียก room แบบนี้ว่า connecting room
อืม
นะครับ โดยที่ประตูกั้นด้านในเนี่ยก็จะมีคำศัพท์ที่ใช้คล้ายกันเรียกว่า connecting door นั่นเอง
อ
ซึ่ง connect เนี่ยมีความหมายเหมือนกับว่าเชื่อมกันติดกัน
ืม ค่ะ
นะครับ ลักษณะห้องเนี่ยถ้าเรานึกเหมือนทางเดินของโรงแรมนะครับ ทางเดินของโรงแรมเราจะเรียกว่า corridor
Corridor
อ่าถ้าเราเดินบน corridor ไปเราจะมองเห็นห้องเป็นห้องหลาย ๆ ห้องเหมือนปกติโรงแรมที่เราไปพักนั่นเองแต่ว่าปรากฏว่าห้องหนึ่งพอเราเข้าไปแล้วเนี่ยห้องที่อยู่ติดกันเนี่ยกลับมีประตูเชื่อมกันด้านในห้องอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
นั่นแหละครับ
งงเลย
นั่นแหละครับคือห้อง
<chuckles>
connecting room
เอ๊ย แต่บางทีเราเข้าไปพักเองเนี่ย เราก็เห็นนะประตูเนี้ยค่ะ แต่เราเปิดไม่ได้ไง เพราะเราจ่ายไปแค่
ถูกต้อง
ห้องเดียว <chuckles>
connecting room นะครับจะมีประตูสองชั้นครับ
อ๋อ มันเป็นอย่างงี้
ด้านด้านหนึ่งด้านฝั่งห้องเราเนี่ยจะเป็นประตูที่มีลูกบิดเปิดได้
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นถ้าเราเปิดฝั่งเราอีกด้านหนึ่งจะไม่มีลูกบิดให้เราเปิด
อืม
จนกว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเปิดเราจึงจะสามารถทะลุถึงกันได้นั่นเอง
แบบนี้ก็เหมาะกับ Family
Family
หรือเรียกเป็นแบบ Family Room ก็ได้
ถูกต้องครับ
ยอดเยี่ยมมากนะคะ
ถูกต้องครับ และอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เราเรียกว่า Family Room
อืม
มันจะต่างกับ Connecting Room นิดหนึ่ง
อ๋อ มีความแตกต่าง
ใช่ครับ เพราะว่า Family Room เนี่ย เวลาเราเข้าไปในห้องเนี่ย ให้เรานึกถึงว่าเราไปพักห้องพักแบบ สี่ ห้องนอน หนึ่งห้องนั่งเล่น
อืม
ในรีสอร์ทที่มีเป็นห้องขนาดใหญ่ เวลาเราเข้าไปในห้องเนี่ย ก็จะมีห้องนั่งเล่นก่อนเลย แล้วก็มีห้องนอนพักเป็นห้องแยกๆเข้าไป
โอ้โฮ
แบบนี้แหละครับ เราเรียกว่าห้อง Family Room
หรูหรามากนะคะ ไปกันแบบเป็นครอบครัว
หรือบางทีนะครับก็มีสองชั้นเลย
อ้อ
เราเรียกเขาว่าแบบนี้เราเรียกเขาว่า Duplex นั่นเอง
Duplex อันนี้คือ
ใช่ครับ
ส เราได้ทั้ง สอง ชั้น
ได้ทั้งสองชั้นเลย
แต่ว่าเปิดประตูเข้าไปทีเดียวคือเป็นของเราทั้งหมดโอ้โฮ
ถูกต้องครับเข้าไปแล้วมีบันได
อื ม
นะครับ ซึ่ง Duplex เนี่ยอาจมีในตัวอาคารได้เช่นเดียวกันนะครับ จะอยู่ชั้นบนสุด หรือที่เรารู้จักกันในอีกคำหนึ่งที่เรียกว่า Penthouse นั่นเอง
อ๋อ เหมือนที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ว่ามันต้องหรูหรามากสำหรับแบบแบบแพงๆเลยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
คำว่า duplex เนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยมีความหมายว่าด้วยหรือเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
ตัวอย่างเช่นเวลาที่เราใช้คำว่าสมมติมีคนบอกเราว่า I miss you so much
อืม
เราก็อีกฝ่ายหนึ่งก็สามารถตอบได้ว่า I know I know I'm a duplex หมายความว่าเออฉันก็เหมือนกันแหละ
เออ อ๋อ
เออเออด้วยกันแหละแกเคเคอะไรอย่างนี้ แบบนี้ได้ครับได้
เดี๋ยวๆตแบบ Duplex เออต้องไปหัดไปใช้บ้างนะ สมมุติใครบอกเรานะ
เออมัน <laughs> มันเป็นคำที่ค่อนข้างเป็นเป็นแบบเป็น
อา
traditional English นิดหนึ่ง
อ๋อค่ะ
มันเลยไม่ได้เป็นแบบที่เราใช้กันในคำทั่วไปส่วนใหญ่แล้วก็โอเค honey me too
เออใช่ไหม
อ่าแบบนี้
บ้านๆไป me too me too อา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ละโรงแรมเนี่ยนะคะที่เคยไปพักเนี่ยเขาก็จะมีบริการที่ดึงดูดลูกค้าต่างกันไปแต่สิ่งสำคัญที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือผู้ให้บริการหรือว่าพนักงานของโรงแรมจะต้องทำให้แขกประทับใจมากที่สุด
ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญเลยนะครับ เพราะว่าทริคเล็กน้อยที่จะสร้างความประทับใจให้กับแขก
ค่ะ
เพื่อที่เขาจะกลับมาใช้บริการกับเราอีกเนี่ย
อืม
คือการกล่าวคำขอบคุณสั้นๆ ง่ายๆครับจำเป็นคัมภีร์ในชีวิตเลยนะครับ ประโยคนี้เราสามารถใช้ได้ครับ
ค่ะ
Thank you for choosing our hotel นะครับ แปลว่าขอบคุณที่เขาได้เลือกใช้โรงแรม ใช้บริการจากโรงแรมของเรา
อือฮึ
หรือเราสามารถใช้คำว่า hope you come back again
อืม
นะครับ แปลว่าเราหวังว่าเขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะเราไม่ได้ต้องการเจอเขาแค่ครั้งเดียว ยังมีอีกนะครับ เราสามารถแสดงการขอบคุณได้ด้วยนะครับว่า thank you for staying at our hotel แปลว่าขอบคุณที่เขาได้มาพักอยู่ที่โรงแรมของเรา
อืม
แล้วก็ please come back again กรุณากลับมาใช้บริการเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมให้สองประโยคนี้อีกครั้งหนึ่งว่า thank you for choosing our hotel hope you come back again อีกประโยคหนึ่งนะครับ thank you for staying at our hotel please come back again
อืมถือโอกาสตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็จะต้องออดอ้อนนิดหนึ่งไหมใช้น้ำเสียง
คงไม่ถึงขนาดต้องกระเส่า <laughs> แต่ว่า
<laughs> แต่ให้รู้ว่าเฮ้ยกลับมาเหอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เราอยากให้เขากลับมาอีกนะครับ
ค่ะนั่นแน่ก็เป็นทริคนะคะที่จะทำให้เราสร้างความประทับใจ
ถูกต้องครับ
ให้แขกของเรากลับมาใช้บริการโรงแรมของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะโอ้โหวันนี้ครบถ้วนเลยค่ะเต็มอิ่มเชื่อว่าหลายๆคนได้ทริคดีๆนะคะในการไป ใช้บริการโรงแรมหรือบางคนเตรียมตัวในการเข้าไปเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงแรมด้วยนะคะก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งสองท่านเลย
ครับ แล้วผมก็หวังว่าวันนี้นะครับ อี พี นี้จะช่วยสร้างความมั่นใจแล้วก็ความกล้าหาญในการพูดภาษาอังกฤษออกไปเนี่ยแหละครับ คือสิ่งสำคัญที่สุดเลย เรื่องสำเนียงไม่ต้องไปกังวลนะครับ ไม่ต้องเลียนแบบเสียงผม หรือว่าเลียนแบบก็ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเมื่อเราพูดออกไป
อืม
ด้วยความตั้งใจว่าอยากให้เขาเข้าใจว่าเราต้องการจะพูดอะไร เราจะค่อยๆเก่งขึ้นเองครับ เพราะสำเนียงมาจากการฟังครับ
ยอดเยี่ยมเลยนะคะติดตามทริคดีๆได้นะคะในการฝึกภาษาอังกฤษกับพวกเราสองคนในรายการภาษาอังกฤษมีทริคก็คลิกได้ Podcast ที่จะทำให้ภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค ่ะ
Have a good time ครับ